สวัสดีครับ วันนี้ พาเพื่อนๆมาจิบกาแฟแต่เช้าอีกแล้วครับผม ลมหนาวเริ่มมาแล้วครับผม กาแฟ ร้อนๆสักแก้วครับตอนเช้า อากาศเย็นมาแล้ว ก่อนจะออกไปเดินข้างนอกครับวันนี้ใส่ มองไว้ครับว่าจะไปดู ตื่นแต่เช้าเลยครับ จิบกาแฟก่อนครับผมก่อนจะออกไป เริ่มเป็นหวัดนิดๆแล้วครับช่วงนี้ กาแฟร้อนครับสักแก้วเดี๋ยวจะไปยามมองครับผม ตอนเช้า ใส่มองไว้ไม่รู้จะได้ปลาหรือเปล่าครับ ก็ รอติดตามชมครับ คลิปต่อไปว่าจะได้ปลาหรือเปล่าก็เช้าวันนี้ก็มาจิบกาแฟกันก่อนครับผม กับหนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกิน ลมหนาวมาแล้วนะครับ ช่วงนี้ อากาศเย็นมากเลยครับผม อาจจะเป็นหวัดนิดหน่อยนะครับ ก็สบายๆครับ มีเป็นหวัดนิดหน่อย ก็ทานยาแล้วคิดว่าคงจะหายอากาศเปลี่ยนครับผมช่วงนี้ ช่วงเช้า พาเพื่อนๆมาจิบกาแฟร้อนแต่เช้าเลยครับ ชมบรรยากาศช่วงเช้ามีเสียงไก่ขันด้วย อากาศจะดีมากครับ แต่ผมแพ้อากาศก็เลยเป็นหวัดนิดหน่อย ก็อากาศเริ่มเย็นนะครับช่วงนี้ ดูแลสุขภาพ ด้วยนะครับบ้านใครช่วงนี้อากาศกำลังเปลี่ยน ก็ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามรับชมหนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกิน วันนี้ก็มาจิบกาแฟกันครับช่วงบรรยากาศเช้าๆก่อนจะออกไปทำภารกิจ ก็ขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวจะพยายามมองครับผมเดี๋ยวจะต้องเป็นคลิปต่อไปนะครับ ว่าจะได้ปลาหรือเปล่า รอติดตามตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็ จิบกาแฟร้อนๆสักแก้ว ก่อนจะออกไปนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ อากาศดีมากขอบคุณมากครับผม